สวัสดีค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ นี่คือโชคชะตาและนี่คือดวงชะตาของคุณนะคะ ก่อนอื่นรับชมคลิปนี้พี่หมอฝากกดไลค์ฝากกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อรับพลังงานดีๆไปนะคะ วันนี้นะบอกเลยว่า จะเปิดไพ่ให้ 3 ใบนะคะ ทุกคนผ่านแล้วเลือก 1 ใบเลยนะคะ ใบที่ 1 ใบที่ 2 หรือใบที่ 3 นะคะ ตั้งจิตอธิษฐานไปเลือกก่อน และกลับมาดูคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คพลังงานกันดวงของคุณในวันที่คุณเห็นคลิปนี้นะคะ พลังงานของคุณอยากบอกสิ่งใดกับคุณบ้างนะคะ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะคะ เสียงชัดเจนภาพชัดเจนใช่ไหมเอ่ยทุกคนนะคะ ก็สำหรับคนเลือกไพ่ ใบแรกนะคะ ดวงของคุณในวันนี้นะ มาดูกันว้าวได้ไพ่ราชาเหรียญนะคะ แปลว่าวันนี้คุณวางแผนเรื่องการเงินหรืออยากทำสิ่งใดก็แล้วแต่นะคะ บอกเลยว่าวันนี้ดวงดีโชคดีมากๆนะคะ หยิบจับอะไรก็สำเร็จนะคะ ลงทุนทำธุรกิจวันนี้จะเห็นเงินเห็นกำไรนะคะ รวมถึงคุณกำลังรอคอยข่าวดีเรื่องการเงินนะคะ หรือวันนี้อยากจะตกลงเจรจาเรื่องการเงินสิ่งใดนะคะ ก็สำเร็จนะ แล้วก็ดวงดีโชคดีสำหรับใครเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงวันนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณจะมีโชคลาภจากวันเดือนปีเกิด แล้วก็อายุของคุณให้โชคนะคะ ก็ผ่านมาแล้วเลือกไพ่ใบแรกก็รับพลังงานดีๆ แล้วก็ขอให้คุณโชคดีในวันนี้นะคะ โอเค ใบถัดไปเลยสำหรับใครอยู่ต่อกันที่ใบที่ 2 มาดูกันว่า พลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดกับคุณนะ โอเค ใบที่ 2 พลังงานของไพ่บอกแบบนี้ค่ะ ว้าว10ถ้วย10ถ้วยหมายถึงความสุขนะ ความสมหวังสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ ไพ่ใบนี้หมายถึงองค์พระพ่อพิฆเนศด้วยแปลว่าสำหรับใครที่เป็นลูกรักขององค์พระพ่อพิฆเนศนะคะ หรือคุณรู้สึกว่าบูชาแล้วก็ศรัทธาในองค์ท่านในช่วงนี้มีความรู้สึกว่าทำบุญนะคะ หรือมูหรือไปขอพรกับท่านคุณก็จะสำเร็จในหลาย ๆ เรื่องโดยเฉพาะเรื่องการงานแล้วก็เรื่องความรักนะ คนที่เลือกไพ่ใบที่2เนี่ยก็วันนี้อาจจะได้รับข่าวดีเรื่องการงาน หรือบางคนอยากจะฟิกงาน อยากจะปรับเปลี่ยนเรื่องการงานก็จะสำเร็จนะคะ หรือใครยื่นเรื่องตกลงเจรจาอะไรกับผู้หลักผู้ใหญ่ในวันนี้นะ ถ้าเป็นเรื่องการงานคุณอาจจะได้คำตอบรับที่ดีแล้วก็ดีสำหรับคุณมากๆเลยนะคะ ก็ยังไงเลือกไพ่ใบนี้ก็ขอให้วันนี้คุณโชคดีเรื่องความรัก แล้วก็โชคดีเรื่องการงานนะ แล้วก็ให้มีประปรายข่าวดีเรื่องการเงินเข้ามาสำหรับคุณด้วยนะคะ ก็เลือกไพ่ใบที่2นะ ก็ขอให้คุณโชคดีแล้วก็สำเร็จให้มีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้นะคะ ให้โดดเด่นในงานแล้วก็ให้โดดเด่นในเรื่องความรักคู่ครองนะคะ โอเคมาดูสำหรับใครอยู่กันถึงใบสุดท้ายบ้างนะคะ ก็มาดูกันว่าใบที่ 3 พลังงานของไพ่อยากบอกสิ่งใดนะ โอ้โห ใบที่ 3 บอกเลยว่า ราชาอัศวินเหรียญนะคะแปลว่าการเดินทางของคุณเนี่ยดีมากๆนะคะนำมาซึ่งเงินผลกำไรนะคะ วันนี้คุณจะเดินทางไปตกลงเจรจาเรื่องงานสำเร็จนะ จะเดินทางไปตกลงเจรจาเรื่องการเงินสำเร็จนะ แล้วก็คนที่เลือกไพ่ใบนี้ถ้าวันนี้อยากเสี่ยงโชค อยากเสี่ยงดวงนะ บอกเลยว่าแม่ย่านางให้โชค ดวงโชคลาภของคุณโดดเด่นมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเลือกใบนี้บอกเลยว่า วันนี้มีโชคลาภวันนี้มีข่าวดีเรื่องการเงินมากๆนะคะ ก็สำหรับใครที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ วันนี้ไม่ว่าจะตกลงเจรจาหรือทำธุรกิจการค้าสิ่งใด จะเห็นผลเห็นกำไรที่ดีและว้าวมากๆนะคะ ก็ผ่านมาแล้วเนาะก็เลือกใบนี้รับพลังงานดีๆ แล้วก็ความโชคดีนี้ไปนะคะ ก็วันนี้นะคะ ให้ทุกคนที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วเลือกไพ่ในแต่ละใบเป็นพลังงานของคุณ ขอให้คุณประสบพบเจอแต่ความโชคดีก็แล้วกันนะคะ ยินดีที่ได้พบกันในคลิปนี้ถือว่าเรามีวาสนาต่อกัน และขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ